ได้เวลากินข้าวเช้ายายอิงแล้ว มื้อนี้ได้พริกปลาร้าแจ่วบอง ไข่ต้ม แล้วก็ผัก ปลาร้าแจ่วบองนี่ตำเมื่อวานนี่ละจ้า ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ พี่น้อง มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวได้ดีอยู่ นี่ให้เบิ่ง ตำเมื่อวานนี้ได้ประมาณ 2 กิโลค่ะพี่น้อง แล้วก็แพ็คแพ็คแพ็ค ขายให้เพื่อนๆ 200 กรัม ยายอิงขาย 5 ปอนด์ หอมหอมพี่น้องนี่ อันนี้กะผู้ใดอยากซื้อก็ยังได้พอได้อยู่เด้อจ้ะ เพราะว่ายายอิงแบ่งไว้ครึ่งกิโล แล้วก็ยังบ่ ปลาร้าก็ยังบ่เบิดค่ะ ที่ว่าสิตำปลาร้าเครื่องก็ยังบ่เบิดนี่ล่ะ พี่น้อง หอม ลูกสาวกินไปแล้วมื้อเช้านี้ แซ่บว่าซั่นว่าเพิ่น เวลาแม่สับปลาร้าเพิ่นว่าเหม็น แต่พอเอามาตำใส่เครื่องใส่หยังแล้วมันสมุนไพรมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แซ่บล่ะ มื้ออื่นกะสิได้เอาไปส่งเพิ่น มื้อนี้ยายอิงว่าสิเฮ็ดสวนก่อน ให้มันเละ ให้มันไถดี ต้นมงต้นไม้มันก่อน พี่น้อง จิ้มคำใหญ่ๆ โลดเด้อ ผู้ใดมักเผ็ด มักแซ่บ ข้าวตุ้ยเข้าไป หอมสมุนไพรคักพี่น้อง ผัก ยายอิงกินข้าวคำใหญ่เด้อ <laughs> กินข้าวคำน้อยๆ บ่เป็นตาแซ่บ <laughs> แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆ เห็นชีวิตธรรมชาติของยาย บางมื้อก็กินตามใจปากแบบนี้เด้อ บางมื้อ บางเวลาน่ะ บางเวลา ก็กิน โทบี้ โทบี้ no โทบี้ บางเวลายายอิงก็กินอาหารสุขภาพสลับกันไปจ้ะ บ่ได้เคร่งครัดเจ้าของ No, sit down. เข้ากันกับไข่ต้มพี่น้องเอ้ย มันติดมือ Stay here, stay here. เพราะแต่สิไปเห่าเขา มองป๊อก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  เอาน้ำมาไว้แต่จุ่มล้าง จุ่มมันเหนียว บ่เอาเด้อลูก บ่ไป บ่ไปนั่นเพิ่น ว่าสิเฮ็ด คุณจวดซื้อหมูสามชั้นมาให้ ว่าสิเฮ็ดหมกหน่อไม้กินก่อน เดี๋ยวไปหาเบิ่งหน่อไม้ก่อน มีบ่บุ มีหน่อไม้จักห่อบ่บุนี่ ว่าสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกินก่อน พอดีว่าเพื่อน คุณน้องพาเพิ่นให้ผักอีตู่ ต้นผักอีตู่มา สิเล็มๆ ใส่เอา เพิ่นให้มาสามต้น ยายอิงก็สิเอามาลงกระถางค่ะมื้อนี้ แลกกัน เพิ่นสั่งปลาร้ามื้อวาน เอาปลาร้าไปให้เพิ่น 2 กิโล แล้วก็แถมให้เพิ่นกินไปกินนำ เกือบครึ่งกิโล ปกติเพิ่นสั่งไว้ทุกปีล่ะ ยายอิงก็แถมให้ แบ่งกันไปกิน ส่ำว่าเฮามาแชร์เงินกันซื้อปลา ซื้อของ ซื้อปลา ซื้อเกลือ ซื้อต่างๆ มา แล้วก็ยายอิงเป็นคนหมักอะพี่น้อง อันที่ว่ายายอิงขายออกไปนี่คือว่าเฮ็ดกินคนเดียวอะ 10 โล 20 โลจั่งซี้ ยายอิงก็กินบ่หมดผู้เดียว บัดนี้ผู้ใดอยากได้ปลาร้าแซ่บๆ น่ะ ก็มาแชร์เงินกับยายอิง แต่ว่าต้องรอเป็นปีจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้าบ่ถึงปียายอิงก็บ่เปิด มันก็อิบ่แซ่บปลาร้า มันอิเหม็นคาว แต่อันนี้ โอ้ หอม นัว บ่คาวเด้อค่ะ บ่คาว ปลาร้ายายอิงรับรองได้ หอมนัว แต่เดี๋ยวกลับไปบ้านคราวนี้ ยายอิงได้อีกสูตรหนึ่งมา จากเพื่อนๆ นำกันล่ะ เพิ่นว่า ให้ใส่เม็ดกระถินขั่วลงไปนำว่าซั่น ยายอิงก็สิลองเอามาใส่เบิ่ง กลับไปบ้านคราวนี้ยายอิงไปเก็บเม็ดบักกระถินขั่วบด <laughs> บดมา แล้วก็จั่งสิมาเฮ็ดปลาร้าไว้เป็นปีหน้าจั่งสิได้กิน สิหาซื้อปลาขาวดอกบัดน่ะ ปีนี้เฮ็ดปลาดุกทะเล ปีหน้าอีเฮ็ดปลาขาว แซ่บ ย่องเจ้าของเด้อพี่น้อง มันแซ่บเนาะ ข้าวยายอิงก็กินส่ำปั้นกำมือเจ้าของนี่ล่ะ ข้าวน่ะ ยายบ่กินข้าวหลายดอก เพราะว่ามันอ้วนแล้ว กินหน่อยๆ แต่ก็อ้วน <laughs> ซ่างมันเถาะ มันถึงวัย อ้วนก็ซ่างมัน ลองเบิ่งดอกกุหลาบ มีแต่งามๆ นะพี่น้องเอ้ย ดอกกุหลาบยาย กินข้าวกับแจ่ว ผู้ใดอยากกินแซ่บนำยายอิงก็มาเด้อจ้าเด้อ มาจ้ำแจ่วนำกัน กินข้าวจิ้มแจ่ว กินง่ายๆ จั่งซี้ล่ะ เวลาเขาพาออกไปกินข้างนอก ก็ค่อยกินดู กินหรู เวลาสามีพาไปกินข้างนอกค่อยกินหรู มาอยู่บ้านถ้ากินเองก็กินจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดกินเอง มื้อใดเฮ็ดให้สามีก็เฮ็ดคนละอย่างเด้ เขาบ่กินนำเด้อจ้ะนี่ ผัวข้อยบ่กินนำ กินบ่เป็น ผัวคนอื่นเพิ่นอาจสิกินเนาะ แต่ผัวยายอิงบ่กิน ก็บ่ว่ากันเด้อจ้ะเด้อ บ่ต้องเอามาอ้างกันว่า ผัวข้อยคือกิน ผัวเจ้าคือบ่กิน เขาบ่เคยกิน เฮาก็บ่ยัดเยียดให้เขากินนะคะ ถ้าอันใดเขากินแซ่บ เขาก็สิถามให้เฮาเฮ็ดเอง ให้เฮาเฮ็ดให้กินอีก แต่ถ้าอันนี้ เขาซิมเบิ่งแจ๊ะหน่อยหนึ่งแล้วเขาบอกว่าบ่แม่นอาหารที่เขาอยากกิน เขาก็บ่กินอีก นี่ล่ะพี่น้อง อย่าไปยัดเยียดให้ผู้ใด ของแซ่บ แซ่บไผ แซ่บมัน มักไผมักมันจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า